สิ่งที่มองไม่เห็นเคยเล่นงานพี่ขึกไหม
ก็มีตอนไปถ่ายตอนพนหนึ่ง
อืม
ไปกับผู้กำกับไป block shot ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
ครับ
เราได้กลิ่นเหม็นๆสาบๆเชี่ยเรา ด้วยความที่เราปากเราพ่อยเหม็นเชี่ยอะไรวะ เราก็ไม่คิดอะไรกลับไปที่โรงแรมไปนอนจะไปนอนปุ๊บพอเดินเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บผู้กำกับมองหน้าผมเนี่ยเฮ้ยขึกมึงว่าแปลกๆเลย ขนมันลุกซ่าๆซ่าพี่ผมว่าที่นี่ไม่ต้องมีแน่เลย
อืม
ย้ายไหมแล้วแต่พี่เลย เราย้ายไปนอนที่หนึ่งใกล้ๆกันไปนอน จะมีห้องตรงนี้ตรงนี้จะมีชื่อจังหวัดตรงนี้นี่จะมีห้องนี้ห้องผู้กำกับ ห้องโปรดิวเซอร์พี่ปุ๋ยแล้วก็มีเว้นมีห้องหนึ่งแล้วเป็นห้องผมก็ด้วยความเป็นต่างจังหวัดนะเดี๋ยวพี่คงไปชวนกินข้าวต้มเราคิดเดี๋ยวบ้านนางกันไปนะแล้วมีสักพักก็มีคนมาเคาะห้องผม
ครับ อืม
แป๊บนึงโก้เดี๋ยว ไปแล้วเปิดตัวปุ๊บ
อืม ไม่มี
ไม่มีแล้วก็ พอค้อยหลังปุ๊บผมเดิน9 2 9มาเคาะใหม่ เปิดตัวปุ๊บ
เจอ
ไม่มี
ไม่มีอีก
ผมไม่ชอบแช่งกับคิดไปแล้วเอ้านั่งเราไม่ได้ว่าแล้วก็มีดหมอกรีด ติ๊ดติ๊ดสี่โมงเขานอนปกติแล้วเช้าไปถ่ายที่ไหนไปถ่ายไปมา ไอ้ที่ผมปากไม่ดีตรงนั้นคือเป็นที่เก็บ ศพพระ มาแต่ก่อน
อันนี้ถ้าคนทั่วไปเลยพี่ขึกได้ยินได้กลิ่นอาจจะเห็น
อย่าไปทักบางครั้ง
เราควรอยู่เฉยๆไหม
อยู่เฉยๆดีกว่าไม่รู้วันนั้นจะเป็นวันโกนวันพระเขาจะปล่อยของถ้าเราทักขึ้นมาของมันจะเข้าตัวเขาเรียกลมเพลลมพัด
อืม อืม
ถ้าดวงเราตกหนึ่งมันจะเข้าตัวเรา